ทุกคนผมปอนะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็คลิปที่จะได้รับชมกันต่อไปนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสตรีมสดย้อนหลังเท่านั้นถ้าใครอยากรับชมความสนุกและพูดคุยกันแบบเรียลไทม์สามารถเข้ามารับชมกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ twitch.tv/pangponpuan เวลา 1 ทุ่มตรงของทุกวันนะฮะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆนะครับ
ร้านค้าชั้นต่ำนะครับผม ด่านนี้น่าจะเล่นง่ายอยู่นะ เพราะว่าด่านนี้ตรงกลางโล่งมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่าวินวอลนะครับสำหรับ วินวอลที่เล่น Make Your Choice อ่ะการเนียนอ่ะโอ้อย่างนี้เราไม่ต้องทืบหน้าต่างนะครับ เนี่ยมันไม่ได้ผลอยู่แล้ว เนี่ยแล้วตรงนี้โล่งจัดๆเลยเห็นปะ โดน 100% แค่เพื่อน ออร่ามันมองเห็นตลอดเวลาครับ มันไม่มีทางรอดอยู่แล้ว ล้มเลยแหละเฮ้ย โอ้ยมันโฮกเลยว่ะมันโฮกเลยอย่างนี้ เสียไม้ใบเล็กไปแล้วด้วยปัดเปรี้ยวหรอทำไมโดดไปไวจัง รถเคนเหรอหนุ่ม ไม่ทันว่ะ ปล่อยให้เขาฉายไป เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราหายตัวฉายเราโดนครับ โอเคแล้วเขาวนรถเคนต่ออย่างเงี้ยโอ้เสร็จเครื่องหนึ่งว่ะเราไม่ต้องไอ้นี่ละ เราไม่ต้องหายตัว แย่จัง เฮ้ยเรามาทุกวันน้องบอมโถ น้องบอมอย่าทิ้งพี่ นี่คือปั่นกันไวมากเลยนะเนี่ยเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง นี่เป็นยังไงล่ะให้มันใช้ไม้ไปก่อน ให้มันหลอกให้มันใช้ไม้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราแวะมาทุบเครื่องแป๊บนึง ยังไงดี เมกโยชอยครับจังหวะนี้เสียงที่ร้องเมื่อกี้คือเชอริล เมสันแล้วเขาก็วิ่งอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนล้มไปเลยครับคุณแม็กซ์นัมเบอร์วัน มาตีแบบไม่ต้องตีสองทีตีทีเดียวก็แขวนได้ แล้วก็ฮิวอยู่ตรงนู้นครับคนนั้นเปิดหีบ เดี๋ยวเราไปเอาคนฮิวแล้ว คนนี้เปิดหีบคนนี้เปิดหีบคนนี้เปิดหีบ เปิดหีบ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  เปิดหีบอะไรอ่ะ อันนี้คิดจะวิ่งไปช่วยเพื่อนเหรอ ยัดเลยอุ้ยจังหวะนี้สวยจะจับ ปล่อยก่อนครับ ให้ Make Your Choice ได้ทำงานอีกครั้งหนึ่ง ไม่อยากจะใช้ละ เอาแล้ววิ่งติดสวยอย่างนี้ไม่ต้องใช้ละไม่ต้องติดก็ได้ Make Your Choice อ่ะเพราะว่าบ้านเล็กก็เล่นแหละครับตัวนี้โล่ง แต่อยาก ไม่มีก็ล้มไป ไม่ทันว่ะ Make Your Choice ไม่เป็นไรอุ้มไปก่อนครับ เอาไปใช้กับคนนี้ก็ได้เอาไปใช้คนนี้ก็ได้ คนนั้นไม่ติดเอาไปใช้กับคนนี้ก็ได้ฮะ นี่แน่ วิ่งขากระเพกไปนู่นแล้ว ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นให้เขาไปช่วยให้เขาไปช่วย ให้ Make Your Choice มันได้ทำงานหน่อย ตัวอย่างพุ่ง เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเอาเจ๊ก่อน คนนี้อาจจะมีแทงหลัง ปูนทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นเมื่อกี้เราทำเป็นไม่เห็นเจ๊กเพราะว่าเราต้องการให้เขาได้อุ้ม เมื่อกี้นี่เขาเป็นคนฮิวเราเดินฉีกไปเลยครับ ไม่ใช่นะ นี่เจ๊กวิ่งมานี่ครับ เจ๊กอันนี้คือเจ๊กคนเนี้ย นี่ไง ไม่เนียนว่ะเพื่อน เพื่อนตรงนั้นไม่มีไม้ โอ้โหมันวิ่งเป็น มันวิ่งเป็นเฮ้ยแต่ตรงนี้อย่างโล่งเลย ตรงนี้อย่างโล่งเลยยังไงดีครับยังไงดีครับน้อง ยังไงดีครับน้องหรือเจ๊กน้องเจ๊กชุดเลือด แล้วก็เชอริลลุกขึ้นมาแล้วครับ แม้จะใช้กำลังจะทำงานอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรากลับไปกระทืบเครื่องของ คุณแจมโบฮักด็อกก่อน ชื่อมันอ่านยากจัง ดูวินวอล์กดิการวิ่งไวอันเป็นเลิศ เขายังไม่รู้ตัวฮะ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนะ นี่ คือไปก่อนหนึ่ง step แล้ว Make Your Choice ก็ทำงานอีกครั้งหนึ่ง เราก็วิ่งไป เอาคนที่ ติด Make Your Choice ยังไงล่ะ วิ่งมาครับจังหวะนี้ยังไงดีจังหวะนี้ กิ้งกอง หลบไม่พ้นหรอกน้องหลบไม่พ้นหรอกถือไฟฉายเหรอถือไฟฉายก็หันหลังเด้ อุ้มแบบไม่ต้องกลัว อุ้มแบบไม่ต้องกลัวไฟฉาย เขาเรียกว่าอุ้มแบบไม่ต้องกลัวอุ้มแบบไม่ต้องกลัวไฟฉายเลย นี่เป็นยังไงล่ะมาทำเป็นรูมฮิว เอาว่าอยู่ตรงนี้ครับอยู่นี้ นี่ยังไงก็โดนยังไงก็โดนหนึ่งแผลฟรี เพราะว่า ตรงเนี้ยหน้าต่างมันอยู่ตรงนี้ไม้ตรงนี้เราไม่ได้พังไง ปล่อยไปก่อนครับเขาช่วยกันไปแล้วไม่ช่วยไม่ทำงาน ดูซิเครื่องยังไม่ได้ทำเครื่องมันยังไม่ได้ปั่น ก็ยังไม่ต้องไปทืบไม่เป็นไรเสีย perk ไปก่อน เสียทืบแรงไปก่อนนะฮะวิ่งวนหรือเปล่าต้องเป แน่นอน หลอกให้เปไม้ไว้ก่อน ถ้าวิ่งวนยังไงเขาก็โดนครับช็อตเมื่อกี้ ตัวนี้มีไม้ว่ะ โอ้ยนึกว่าเอาเสียตายากฟรีเลย ช็อตเมื่อกี้เรานึกว่าจะอ้อมมาวิ่งโดนนะเนี่ยอย่ามาเลอะเทอะอย่ามาเลอะเทอะ อย่ามาเลอะเทอะ เป สวย จะล้มให้เพื่อนหรอจะล้มให้เพื่อนหรอ ล้มให้เพื่อนก็มาดิก็มาดิครับ อยากล้มให้เพื่อนก็มาดิครับ พี่ไม่ติด พี่ไม่ติดพี่ไม่ติสเตอร์ลิสติสอยู่แล้ว ไหนดูสิ เครื่องไหนยังไม่มีคนปั่นเลยนะ คนนี้ปั่นตรงนี้อยู่อันเน่ อันเน่ เฮ้ยอย่างนี้เราโห่ครับ เฮ้อ ไม่เป็นไรเราทืบไปก่อน เอาว่าลีออนตายแล้วนะฮะ เนี่ยบอกเลยสายเนี้ยอย่างโกงเขาเรียกว่าเดินแบบไม่สนใจ เดินพุ่งไปแบบพุ่งตรงเลยแบบไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น โคตรจะโกงบอกเลยถ้ามองออร่าเนี่ยโกงจัดๆเขายังไม่รู้ตัว อุ๊ยโอ้โห นึกว่าจะโดน เหลือจะเชื่อล้มไปเลยเหลือจะเชื่อ หลอดกำบังเฮ้ยหนูหู ได้ ได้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  ได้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  ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปน้อง เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ อยากใช้แทงหลังอยากใช้แทงหลังเว้ยอยากใช้แทงหลังอ้าวอยากใช้ก็จัดให้ อยากใช้ก็แทงมาเอ้าไม่มีแทงหลังเฉย ไม่ดิ้นด้วย แสดงว่าน่าจะไม่ได้แทงว่าวครับน่าจะอยากตายมากกว่า แล้วก็มีคนปั่นอยู่ตรงนี้มีคนย่ออยู่นู้นคนหนึ่ง เราก็ทืบไปก่อน เพื่อไม่ให้เครื่องมันเสร็จบอกแล้วไม่ต้องปั่นตาเนี้ย เจอวินวอล์กใส่เนี้ยร้องไห้กันไปก่อนนะ ดักประตู ดักหน้าต่าง ฟาดเข้าไปที่หลังหนึ่งสเต็ป โดดเข้าไปเดินไล่ออกปาดเปียวจริงด้วยครับคนนี้ ปาดเปียวหรือจะสู้วินวอล์กที่เดินไวที่สุดในโลกแล้วเราก็ดักที่ไม้ เอาแล้วก็วิ่งฉีกไปตรงที่มันไม่มีอะไรอ่ะ แล้วมันจะรอดเหรอหนุ่ม ตัวมัน รู้จักตัวพุ่งป่ะรู้จักความพุ่งของวินวอล์กป่ะเห็นป่ะ เนี่ย ถ้าเราเล่นวินวอล์กช่ำๆนะครับบอกเลยว่าอย่างโหด การพุ่งที่สุดยอดของวินวอล์กนี้ มองยิ่งมีมองออร่ายิ่งเดาทางได้หมดว่า survivor จะไปทางไหน ยังไม่รู้ตัวอีกยังไม่รู้ตัวอีก อย่าง ความโกงที่สุดของ Wind Walk บอกเลยว่า ไม่ต้องเล่น พูดแค่คำเดียวว่า ไม่ต้องอุ้ยโอ้โหแต่ยากสวยจะจับ บอกเลยว่าไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องปั่นแล้วท่ออยู่ตรงนี้ บอกเลยว่า กระทืบโชว์กระทืบโชว์ไปหนึ่งที กระทืบโชว์ไปหนึ่ง step กระทืบโชว์ไปหนึ่ง step มาแล้วก็ได้เวลาตุยแบบว่า ไม่ต้องปั่น สี่เครื่องไม่ได้ปั่นปั่นไปเครื่องเดียว บอกเลยว่าไม่รอด แล้วก็ wind walk โชว์ไปหนึ่ง step หายตัวไป GGWP ครับ จบเกมนี้อันสวยงาม น่าจะได้อีกประมาณ2เกมนะครับ เดี๋ยว stream อีกสัก2เกมตีหนึ่งก็ บอกลาเท่านี้แล้วกัน โอเค สวยงามจัดๆเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาแรงอะไรกันบ้างนะฮะ ตึงตึงตึง มีปั่นไวด้วยนะครับก็ไม่ได้ปั่นเลยอ่ะ เจอ wind walk สายนี้ก็ไม่ใช่ช้อยไม่ใช่ช้อยเอา โอเค GG GG ครับ